โย่สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะ กับ AF Noppakit นะ วันนี้เรามาอยู่กันที่โรงแรม The Crest Santora หัวหินนะ อ่า มาเที่ยวช่วงปีใหม่เลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลานจอดรถ นี่ดูรอบๆก่อน เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพักกัน เราต้องมาเที่ยวหลังปีใหม่สักวันหนึ่งนะ เพราะว่าถ้าช่วงมาช่วงปีใหม่เนี่ย คนเยอะแน่นอน ห้องพักก็เต็ม โอ้โรงแรมสวยใช้ได้เลย เดี๋ยวจะไปถึงห้องพักกันละ ห้องพักที่นี่นี่เป็นห้องพักขนาดใหญ่นะ ผู้ใหญ่สามารถเข้าพักได้หกคนเลย นี่ ถึงห้องแล้วถึงห้องแล้ว สุดยอดมาก นี่
มันมันมันเป็นน้ำอยู่ตรงระเบียงแบบตรงเนี้ยฟอนต์ตรงเนี้ยมันเป็นน้ำเลย
มีห้องนอนสองห้องนะ นี่ห้องนอนเล็ก นี่ ห้องนอนเล็ก มีสองเตียง เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนใหญ่
นอนห้องนี้นะ
โอ้ยพี่ที่นอน
ว้าว ห้องนอนใหญ่ นี่มีเตียงเด็กด้วย นี่คือ ห้องน้ำเฟี้ยวมาก เป็นกระจกใสเชียว
เอ้ยเห็นคนอาบน้ำไม่ได้นะเนี่ย ไม่ได้อาบน้ำอาบยังไงเนี่ย แต่ควรไม่เห็นอ่ะเออเห็นข้างในก็ไม่ได้อ่ะใจไม่ได้ แม่เวลาแม่อาบน้ำกระจกใสไฟส่องอ่ะ แม่
ดีไซน์เขาสวยงามนะหรูหราเลย เดี๋ยวมีนี่ก็เป็นห้องน้ำเล็กนะ อยู่ในส่วนของห้องนอนเล็กเหมือนกัน แต่มันก็ไม่ห้องน้ำนี้มันก็ไม่เล็กนะ มันก็ใหญ่นะ แต่แค่เป็นเตียงเล็กสองเตียงเฉยๆ นี่ไง แล้วก็เราสามารถไปชิลได้ตรงระเบียง เนี่ย นี่คือส่วนพื้นที่ของระเบียงนะ
แม่เปียก
ดูอะไรดูอะไร
มันเปียก
ไง วิวข้างนอกสวยงามมาก ที่นี่การตกแต่งเขาจะเป็นเหมือนแบบว่าพวกประมาณ หมู่เกาะซานโตรินีอ่ะของประเทศกรีกอ่ะ ประมาณนั้นนั่นแหละ ที่ศึกษาอ่านมาคร่าวๆ สระว่ายน้ำน่าเล่นนะแบบว่ามันยาวไปเลยอะ ยาวไปนู่นรอบ รอบโรงแรมแล้วนี่ก็สมาชิกของเรา ล่วงไปแล้วหนึ่งนะจากการฉลองปีใหม่มา สองวันสองคืนติดๆเลยคืนคือวันนี้ก็คือหลับหลับยาวคือ ไม่สามารถที่จะขับรถมาได้นะต้องให้เมียขับรถมาให้แทนเนี่ย ตายสนิท เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปเดินไปที่ ทะเลนะเพราะว่าโรงแรมเนี้ยเรา พื้นที่เขาติดอยู่กับทะเลเลย อยู่ที่ ซอยหัวหินซอยเจ็ดฮะโรงแรมจะอยู่ในหัวหินซอยเจ็ดนะ เดี๋ยวดูทางเดินรอบๆโรงแรมนะทางเดินที่จะไปทะเลสวยมาก ทางเดินเขาสวยอยู่นะยิ่งถ้าเป็นตอนเย็นนะโอ้โห สบายเลย เฮ้ยอยู่ข้างหน้า เป็นลานหญ้าอย่างสวยเลย เดี๋ยวพาจะพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู
ตายแป๊บ
สวยมากเลยเห็นข้างหลังปะข้างหลังอะ สวยมาก นี่ไง ตอนแรกอะที่ยังไม่เจอตรงนี้นะคิดว่ามันอาจจะเป็นซอยแคบๆแค่ว่าทางเดินแต่พอเราเดินมาที่ตรงเนี้ยโหมันใหญ่มันกว้างเลยอะไง
ว่านั้นต้องได้ตึกไหนอ่ะ เฮ้ยถ่ายมุมนี้เห็นถนนนอกเลยนี่
เอาล่ะตอนนี้ก็ถึงทะเลแล้วนะเดี๋ยวพาไปดูอีกทีนึงนี่
มาให้แม่ถ่ายรูปก่อนเร็ว
เดี๋ยวเราก็จะพาเดินลงไปข้างล่างหน่อย เฮ้ยแต่วันนี้ลมแรงนะคลื่นทะเลค่อนข้างแรงเลยอะ สดชื่นมาก ไง ดูคลื่นดิ คลื่นแรงอยู่นะ เห็นป่ะ แล้วโรงแรมเขาค่อนค่อนข้างที่จะใหญ่นะ แต่ว่ามันมีหลายส่วนเลยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่นั่งชิลนั่งเล่นกันตอนเย็นตรงนี้ ตอนนี้ก็พวกเราก็ ถ่ายรูปกันอยู่ นี่ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะลองเดินสำรวจ บริเวณโรงแรมที่พักของของเราก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วหลังจากนั้นก็หลังจากเราสำรวจเสร็จแล้วใช่ป่ะเราก็อาจจะไป เล่นน้ำกัน แต่ต้องบอกนะว่าสระว่ายน้ำที่เนี่ย มันนะเพราะว่ามันเป็นแบบ ถ้าเล่นคงแบบเหมือนออกกำลังกายเลยอะเพราะว่า สระเขายาวไงเขาจะล้อมรอบโรงแรมเลยสระว่ายน้ำอะ เป็นสระยาวๆไม่เหมือนแบบโรงแรมอื่นๆที่แบบว่าเป็นสระกลมๆเล็กๆอยู่แต่อยู่ที่เดิมใช่ป่ะแต่อันนี้คือสระเขาค่อนข้างที่จะว่ายไล่รอบโรงแรม เฮ้ยตะกี้นี้บอกผิดไปสระว่ายน้ำมันไม่ได้รอบโรงแรมนะคือว่ามันรอบโรงแรมก็จริงอ่ะแต่ว่าคือเป็นอย่างเงี้ยเห็นป่ะ มันจะขาดช่วงใช่ป่ะ ขาดช่วงแล้วก็มาต่อที่ตรงนี้โซนนี้ ซึ่งเขามีหลายโซน แต่ยังไงมันก็ใหญ่อยู่ดีแหละใหญ่กว่าทุกที่ที่เคยไป มันเงียบสงบดีนะเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันที่วันที่สองมกราใช่ไหม คนจากที่เขามาเที่ยวเขาดาวอะไรกันเขาก็เริ่มทยอยกลับกันหมดแล้ว
A few moments later.
โอเคตอนนี้อยู่สระว่ายน้ำแล้วเตรียมพร้อมเรียบร้อยนี่ชุด ทุกคนเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม นี่ โดดน้ำโชว์ดิ โห น้ำโคตรเย็น เนี่ยสระว่ายน้ำเขาใช่ป่ะมันก็จะยาวไปสุดไปสุดนู่นเลยนู่นฝั่งนู้นใช่ป่ะ นู่นแล้วก็ ตรงนู่น มีข้างใต้นู้นอีก แล้วเราก็เดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสระว่ายน้ำอีกเหมือนกัน โหสระเย็นว่ะ แล้วตรงนี้มันก็เป็นจะมีพวกเป็นสระเด็กด้วยนะตรงนี้ เห็นป่ะมีน้ำพุด้วย นี่น้ำพุ มันก็จะมีหลายแบบนะสระว่ายน้ำมีเขาบอกว่าสระว่ายน้ำเนี่ยมีประมาณห้าสไตล์นะ นี่ เนี่ยพอเราเดินมาอีกสักแป๊บหนึ่งใช่ป่ะตรงเนี้ย มันก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง นี่รอบๆนี่เห็นป่ะดูดิ มันเหมือนอยู่แบบว่าในเมืองเมืองหนึ่งเลยอะในเนี้ย สบายเย็น ชื่นสดชื่น บ๊ายบาย GoPro
ใจอยู่นู่นดำน้ำไม่เป็นอ่ะออยอย่าบ้าเลย
เหรอ เอาขาหนีบขึ้นมาดิ
ออยเอาดี
ฮะ <laughs> แล้วตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะ คือว่าที่เนี่ยคือเป็นสระน้ำที่เล่นนานๆอ่ะเพราะมันอยู่มันมีห้าสไตล์ไงเดินรอบๆโรงแรมเลย แต่ว่าเป็นสระน้ำที่ค่อนข้างเล่นแล้วไม่เบื่อเพราะว่ามัน เดินแบบว่าดูความสวยงามของวิวโรงแรมได้เลยอะ โอเคตอนนี้พวกเรากำลังเดินขบวนกันไปที่ทะเลนะ นะ นี่เรามาถึงตรงทะเลแล้ว เพราะว่าตอนแรกตอนตอนบ่ายที่เรามาใช่ไหม ทะเลน้ำมันขึ้นสูงไงแล้วคลื่นมันแรงด้วย ตอนนี้ก็น้ำลดลงแล้วค่อยๆเดินกันนะ
ลื่นนะ ลื่นมันเนี่ยลื่น
ลื่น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 แล้ว เพราะว่า ธรรมชาติจริงๆ สวยงามมาก เฮ้ยตอนนี้เราเจอศพแมงกะพรุนหนึ่งตัว มันคือแมงกะพรุนใช่ไหมเนี่ยใช่ปะ จริงๆตอนแรกอะที่มาตอนบ่ายใช่ปะ เราคิดว่าเราจะไม่สามารถลงมาที่ทะเลได้แล้วเพราะว่า น้ำมันขึ้นสูงแล้วก็คลื่นมันแรงมากเลยนะ เนี่ยดูเดี๋ยวให้ดูกำแพงนะเห็นปะเนี่ยน้ำมันขึ้นไปถึงกำแพงนู้นเลยอะ เกือบถึงขอบกำแพงอะแล้วคือตอนนี้ดิมันลงมาเยอะเลย ตอนนี้แบต GoPro ก็ใกล้จะหมดแล้วนะเหลือแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เอง อย่างตอนนี้ยังไงก็คือว่า เป็นวันที่เราเล่นน้ำนานมากนะไม่ว่าจะเป็นน้ำสระน้ำ ที่โรงแรมแล้วก็มาต่อที่ทะเลหลังโรงแรมอีก ก็สนุกอะ เพลินดี ยังไงก็ขอตัวเอากล้องไปชาร์จแบตก่อนโอเคครับ โอเคตอนนี้ก็อาบน้ำแต่งตัวกันเรียบร้อยนะทุกคนกลับขึ้นห้องพักแล้วเราก็ ปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆคือนี่ครับ กินชาบู
เอามันลงมาข้างล่าง
เอออย่างที่เนี่ยเขาก็มีครัวให้เรานะ ไว้ทำกับข้าวเองได้ด้วยนี่ เห็นไหม เราสามารถทำกับข้าวได้อย่างนี้เลย โอเค หลังจากที่เรากินข้าวกันที่คอนโดเรียบร้อยนะ ตอนนี้เราก็มาแวะกันที่ตลาดโต้รุ่งหัวหิน มาหาช้อปปิ้งเล็กๆน้อยๆกันหน่อย เดี๋ยวตอนนี้เราแวะซื้อไอติมสับกันก่อน อยากลองกินดู เอามาหน่อยเนี่ย อืม อร่อย ต้องบอกเลยว่าของกินที่นี่ยังเยอะอยู่นะ มีร้านอาหารทะเลพวกกุ้งล็อบสเตอร์พวกนี้ด้วย เนี่ยอย่างเงี้ย ครัวลุงจาครับผม ส่วนมากที่ร้านที่นี่ก็จะเป็นร้านอาหารพวกเสื้อผ้าแล้วก็มีพวก เป็นบาร์ว่านั่งชิลของพวกฝรั่งเขาก็จะมีนั่งกินกันอยู่บ้างนะ แต่ว่าถนนเนี้ยก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ประมาณ สักห้าร้อยเมตรได้ เต็มไปด้วยของกินแล้วใครแล้วก็เปิดท้ายประมาณนี้แหละ อืม ถ้าเดีย อ่าจอม จัดอะไรไปนะจอม
กินตรงเกลือ
มาการิต้ามันเป็นยังไงนะ
กินตรงขอบเกลือ
นี่กินเป็นหมดนี่แล้วเหรอ
ขอบเกลือ
เป็นเหล้าเหรอ ไหนขอจิบหน่อยนะด้วย
ไม่ได้สิ ไม่ใช่เรื่องของเด็ก จิบตรงขอบเกลือ เออเดี๋ยวอัพ
ขอกินมะนาวหน่อย
ถ้าจะโว
ขอมะนาว
ก็ให้เดียวขอบเลยไม่กินให้หมดขอบอะ ไม่เกี่ยวแล้วแต่เราจริงๆจิบธรรมดาก็อร่อย จิบธรรมดาแบบไม่ต้องมีเหล้า
อร่อยกันนะ
ขอมะนาว
ลองจิบลองจิบแต่ไม่มีนี่จะอร่อยไม่เปรี้ยว
เมื่อกี้เห็นไอ้นี่เขาเขียนว่านมสดเกาหลีก็เลยลองลองแวะซื้อมานี่ ก็อร่อยอยู่นะ ตอนนี้เราก็เดินครบรอบ ถนนคนเดินแล้ว ยังไงก็เดี๋ยวก็คงจะกลับที่พักกันอีกที ตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่พักแล้วนะ ยังไงค่ำคืนนี้ก็ ฝากเอาไว้เท่านี้แหละ เพราะว่าวันนี้ก็ ทั้งเล่นน้ำทั้งอะไรต่อมีอะไรก็เยอะแยะเหมือนกัน ยังไงก็คลิปนี้ก็ ฝันดีครับทุกคน เดี๋ยวให้ดูข้างนอกก่อนว่าเขาทำอะไรกัน อืม ทุกคนก็กำลังสนุกกันอยู่ยังไงคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม Good night ตอนนี้ก็เช้าแล้ว เดี๋ยวก็จะมาสรุปรายละเอียดที่พักให้ฟังอีกทีนะ แล้วที่เนี่ยหนึ่งคืนนะ ไม่มีอาหารเช้าตกคืนละ สี่พัน บาท หรือบางทีอาจจะประมาณ สามพันหกร้อย แล้วแต่ช่วงที่เขาลดราคานะ ผู้ใหญ่มันจะมี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องครัว มันจะเป็นสไตล์คอนโด คอนโดใหญ่ คอนโดหรูนะ ตกแต่งสไตล์ซันโตรินีรอบๆโรงแรมเลย เราสามารถเดินชมวิวรอบโรงแรมได้อย่างสวยงาม มีสระว่ายน้ำ ห้า สไตล์ แล้วหลังโรงแรมก็มีทะเลให้เราเล่นด้วย อ่า อันนี้ดีหน่อย แต่ไม่มีอาหารเช้าอย่างเดียวก็ไม่เป็นไร โดยรวมแล้วผมก็โอเคกับที่นี่นะ เพราะว่ามันสวยไง พอเราเข้ามาที่เนี่ยใช่ปะ มันเหมือนกับว่าเรามาเข้าไปเข้ามาอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งเลย ตอนกลางคืนเราก็ นั่งชิลตรงนี้ นั่ง ดิ้งอะไรตรงนี้ได้ ดู ตรงนี้ก็อยู่ที่หัวหินซอยเจ็ดนะ ทางเข้าโรงแรมจะมีโรงแรมหินน้ำอยู่ เข้ามาในซอยประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตร จะเจอโรงแรมอยู่ทางขวามือ ยังไงคลิปนี้ก็คงจบแค่นี้ครับ ใครที่ผ่านมาดูก็อย่าลืมจะกดอะไรก็ได้ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ยังไงก็ได้ ขอให้กดแล้วกัน โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดี บ๊ายบาย